สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่าน ก็วันนี้ พอดีขี่รถผ่านนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวน ญี่ปุ่นเรียกโคเอนจิเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของ ชาวเมือง โยโนโฮมาจิครับ ตรงนี้ปกติแล้วทุกปีจะเป็นที่จัดสถานที่ โอมัสริหรืองานประเพณีของชาวบ้านครับ แต่ละปีจะจัดกันที่นี่ แต่ปีนี้ก็ได้งดไปนะครับ แต่ว่าคนทำสวนก็ยัง คงปลูกสวนดอกกุหลาบ ขึ้นเต็มไปหมดนะครับ พอดีขี่รถผ่านมาก็เลยอยากจะ เอามาฝากเพื่อนๆให้ได้ชมกัน ก็รู้สึกเขินเหมือนกันครับ เข้ามาเป็นผู้ชายเข้ามาในสวนดอกไม้ มันเป็นอะไรที่ ไม่รู้สินะ ดอกไม้กับผู้ชาย <laughs> มันก็ดูแปลกๆไปนิดนึง แต่ว่าก็อดใจไม่ได้ครับที่จะเก็บมาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ มันเห็นมันสวยมากอะครับ สดชื่นแล้วก็วันนี้ก็อากาศดีแจ่มใสมากครับ ก็ อาจจะ ถ่ายไปรอบๆให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ มาชมด้วยกันครับผม
หากว่าเธอเคยเหงาใจ เมื่อเธอคิดถึงใคร จะรู้ว่าปวดร้าวหรือเปล่า หากว่าเธอเคยรักใคร และเธอต้องเสียใจ จะรู้และเข้าใจถึงฉัน
ในความผูกพัน นั้นเจ็บปวดแค่คิดถึงกัน ก็ทรมานสักวันเธออาจจะเข้าใจ เธออาจจะรู้ใจ ในสิ่งที่ฉันเป็นอยู่สักวันเธอขาดคนรักไป เธออาจจะได้รู้แล้วเธอจะเข้าใจ เป็นอย่างดี
หากว่ามีใครสักคน ที่เธอเคยทุ่มเท และรักเขาอย่างฉันรักเธอ
หากตัดใจจากเขาไป และเธอต้องเสียใจ เธอคงจะเข้าใจถึงฉัน
ในความผูกพัน นั้นเจ็บปวดแค่คิดถึงกัน ก็ทรม มาน
สักวันเธออาจจะเข้าใจ เธออาจจะรู้ใจ ในสิ่งที่ฉันเป็นอยู่ สักวันเธอขาดคนรักไป เธออาจจะได้รู้แล้วเธอจะเข้าใจ เป็นอย่างดี ในความผูกพันนั้นเจ็บปวดแค่คิดถึงกัน ก็ทรมานสักวันเธออาจจะเข้าใจ เธออาจจะรู้ใจ ในสิ่งที่ฉันเป็นอยู่ สักวันเธอขาดคนรักไป เธออาจจะได้รู้แล้วเธอจะเข้าใจ สักวันเธออาจจะเข้าใจ เธออาจจะรู้ใจ ในสิ่งที่ฉันเป็นอยู่ สักวันเธอขาดคนรักไป เธออาจจะได้รู้แล้วเธอจะเข้าใจ เป็นอย่างดี